ที่สุดในรุ่นแล้วล่ะ ผลฮีโร่ผลพัดลมผลฟาลคอนที่ว่ากากแล้วนะครับ เจอผลบาเรียเข้าไปนี่ต้องบอกเลยว่า What the ในวันพีซนะครับผลนี้เป็นผลของบาโทโลมิโอนะครับเป็นผลสายป้องกันที่ค่อนข้างจะเทพมากๆเลย และส่วนตัวพี่ก็ชอบตัวละครบาโทโลมิโอมากๆ เพราะว่ามันตลกมันน่ารักอะแต่ว่าต้องมาใช้ผลบาเรียของเขานี่บอกเลยว่าเหนื่อยคือตายไปหลายรอบมากๆทั้ง
ทะเลหนุนสูงนะคะคุณผู้ชมก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามกันอยู่วันนี้1 ทุ่มนะคะทางกรุงเทพด้วยค่ะ ต่างประเทศเขาก็เจอปัญหาเรื่องน้ำเหมือนกันคุณผู้ชมพากันไปที่เวเนซุเอลาค่ะ ล่าสุดนี้เมื่อวานนี้มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ แล้วก็ทำให้มีน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคกลางของประเทศ มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเนี่ยเกินครึ่งร้อยแล้วด้วยนะคะ
รีวิวแกะกล่องหูฟังไร้สาย แบบ Type C รีวิวจากเสียงจริงเลยนะครับ มีเคสชาร์จ มีหูฟังสองหู
เดี๋ยวเราจะมาทดลองไมโครโฟนใหม่ที่ซื้อมานะคะ อันนี้เป็นตัวรับสัญญาณนะคะที่ไว้เสียบกับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวไมโครโฟนนะคะ เราจะมากดปุ่มให้มันเป็นปุ่มสีเขียวก่อนนะคะ เพื่อที่จะส่งสัญญาณ นี่นะคะ
ทดสอบทดสอบ เสียงเป็นแบบนี้นะทุกคน เสียงโอเคพอใช้ได้ตัดเสียงรบกวนบ้างนิดหน่อย แต่ก็สมราคา ตามนี้นะจ๊ะ
ปิดเอง เสริมเพื่อของคุณที่บ้านคุณเยอะ
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรีบโทรมาเป็นของเสริมแบบแน่น ๆ จุก ๆ กันแบบนี้เลยนะคะ เพราะคุณจะได้เมย่าเมกาค่ะ ตู้ใหญ่มากได้ไปถึง 2 ตู้ชั้นวางอเนกประสงค์ 1 แล้วก็กล่องอเนกประสงค์ให้ไป
ผลิตมาจากประเทศจีนนะคะ Made in China นะคะ เนาะ มันคือยี่ห้ออะไรไม่รู้อะ
แนะนำได้เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เสียบนะ อันนี้ตัวไม้นะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบนะในตัวขาเนี่ยเสียบให้ดู ครับ เสียบให้ดู โอเค เชื่อมต่อแล้วเนาะ
มันชั่วไหม ความชั่วของมันอะมีมาก
แต่ดูวันนี้มันสวยเห็นป่ะ
เออ
วันนั้นนะไอ้โบนี้
ได้รับแล้วนะคะลองทดสอบไมค์ดูแล้วคุณภาพคือโอเคเลยค่ะ ตัดเสียงรบกวนได้อยู่ค่ะพี่น้อง
ทางภาคอีสาน จุดเดียวกันทั้งคู่เลย
ฮัลโหล สวัสดีครับ test 1 2 3 test ได้ยินไหมครับ
เอาให้รู้ว่านี่